รัฐบาลจัดหนักออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหญ่เพื่อดัน GDP ให้โตตามเป้าหมาย 3-3.5% ด้านเซเลนสกี้ผู้นำยูเครนเดินทางเยือนซาอุดิอาระเบีย ด้านโดนัลด์ทรัมป์ทอดสะพานให้กับอิหร่านแกมขู่บังคับให้อิหร่านต้องยุติการพัฒนานิวเคลียร์เช้าวันนี้ 10 มีนาคม 68 ราคาทองคำของโลกของไทยนิ่งๆนะครับโดยราคาทองคำของไทยปรับลดลง 50 บาทรูปพรรณขายออกบาทละ 47,300 ทองคำแท่งขายออกบาทละ 46,500 บาทเกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับจับตาดูให้ดีครับวันนี้ผู้นำของยูเครนเซเลนสกี้เดินทางเยือนซาอุดิอาระเบียนะครับด้านหนึ่งจะไปพบกับนายกของซาอุดิอาระเบียเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซาลมานหรือว่า MBS แล้วต่อจากนั้นเจ้าหน้าที่ของยูเครนจะหารือกับเจ้าหน้าที่ของสหรัฐต่อดูซิว่ายูเครนจะยอมสหรัฐมากน้อยขนาดไหนเรื่องของการบรรลุข้อตกลงในการแบ่งแร่หายากรวมไปถึงการบรรลุข้อตกลงที่เกี่ยวข้องกับการสร้างสันติภาพและการยุติสงครามรัสเซียยูเครนขณะเดียวกันในวันนี้เลยนะครับ 10 มีนาคม 68 จีนก็จะเริ่มต้นตอบโต้โดนัลด์ทรัมป์กลับเป็นยกที่ 2 นะครับหลังจากทรัมป์ขึ้นภาษีจีนมาแตะอยู่ที่ 20% เมื่อวันที่ 4 มีนาคม 68 จีนก็จะมีการตอบโต้ขึ้นภาษีสินค้าในกลุ่มเกษตรกับอาหารประมาณ 10-15% มีผลตั้งแต่วันนี้นะครับดูซิว่าท่าทีของทรัมป์จะว่ายังไงบ้างรวมถึงทรัมป์เองล่าสุดก็มีการทอดสะพานพร้อมกับใช้ไม้แข็งในการขู่แกมบังคับให้กับอิหร่านจะต้องยุติการพัฒนานิวเคลียร์ซึ่งถ้าเกิดย้อนกลับไปดูในประวัติศาสตร์นะครับโดนัลด์ทรัมป์กับอิหร่านเนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาอย่างยาวนานครับเพราะว่าช่วงที่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีในสมัยแรกเขาเคยบัญชาการให้มีการส่งโดรนไปโจมตีสังหารนายทหารระดับสูงของอิหร่านด้วยนะครับซึ่งตอนนั้นอิหร่านก็โกรธอย่างมากครับจับตาดูความสัมพันธ์ระหว่างทรัมป์ 2.0 กับอิหร่านว่าผู้นำสูงสุดของอิหร่านอายาโตลเลาะห์อาลีคาเมเนอีจะว่าอย่างไรบ้างตอนนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำตลาดโลกยังดูเชิงอยู่นะครับแกว่งตัวออกข้างอยู่ในกรอบก็คือ 2,900 ถึง 2,930 สำหรับราคา Gold Spot เช่นเดียวกับราคาทองคำของไทยก็ยังคงเลี้ยงตัวช่วงกลางๆอยู่นะครับเพราะว่าด้านหนึ่งเงินบาทก็อ่อนค่าลงมาด้วยล่าสุดมันอยู่แถวๆ33 บาท 70 กว่าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐกรอบทองไทยก็เลยอยู่ในช่วง 46,000 ถ้วนจนถึง 47,000 ถ้วนนะครับโดยในวันนี้ต้องจับตาดูทิศทางค่าเงินบาทกับตลาดหุ้นไทยให้ดีๆนะครับเพราะว่านายกได้มีการนัดประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งน่าจะมีการขนนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหญ่ออกมาโดยเฉพาะความคืบหน้าเงิน 10,000 บาทในเฟสที่ 3 ให้กับกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วอายุ 16 ปีถึง 60 ปีแต่ปัญหาตอนนี้ก็คืออาจจะมีการแบ่งให้เป็นกลุ่มครับโดยกลุ่มที่น่าจะได้เงินดิจิทัล 10,000 เฟสที่ 3 ก่อนอาจจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นคืออายุ 16 ถึง 20 ปีซึ่งมีประมาณสัก 2 ล้านกว่าคนได้เพื่อเป็นการทดสอบ